Location of the emergency exits. Indicators on the top of the cabin.
Zero seven three Shenzhen will be delayed. Is now
Energy ครบ robot robotic มันต้องครบแหละ มาขนาดนี้
ในงานทั้งหมดนะมันมีงานที่สำคัญอยู่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าใจใช่ปะ คือเขารู้จักกฎแปดสิบยี่สิบ
แต่ว่าอยากจะกินอะไรก็ออกมาเดินช้อปปิ้งกันได้นะ
谢谢。
ยอด แล้วคนข้างในก็จะนั่งกินกันต่อ
ปกติมาม่ามันก็
นะคะจะไม่ได้เรียกตามคณะ แต่เขาจะใช้รหัสตึก อย่างเช่นตึก สี่สิบเอ็ด เลขหนึ่งอะค่ะ ก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่าตึกเนี้ยคือตึก
แสดงว่ารถรถที่นี่ถูก ทะเบียนทะเบียนสีเขียวจะเป็นรถ อี วี ถ่ายไหมไม่ถ่ายไหม
วันนี้คุณอ่านจะมาถ่ายรูปนะครับ เอ้ยจะมา
ตัดผม
ตัดผมนะครับ
ใช่
ที่ประเทศ
ที่ฮาร์บินครับ
ที่ฮาร์บินครับประเทศจีนครับ เราใช้ภาษาอะไรในการคุยครับ
ภาษาไทย
ครับเป็นภาษามือฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า
จะออกมาเป็นยังไง
reference ของคุณอั๋นกับอะไรนะกับรูปกับสิ่งที่ได้จะเป็นยังไงครับ
ใช่ใช่ จะตรงไหม
จะได้บวชไหมวันนี้จะโกนคิ้วเนียนไปเลยไหมฮะ
เอาคิ้วไว้อย่างน้อย
ตอนนี้นะครับ คุณอั๋นกำลังสระผมอยู่นะครับ ตื่นเต้นน่าจะตื่นเต้นมากนะครับ เพราะว่าบอกว่าครั้งแรกในชีวิตที่มีคนสระผมให้ฮะ หลังจากนี้เราจะไปเราจะไปโกนกันแล้วครับ วันนี้เราจะมาดูประสบการณ์ครั้งแรกกับคุณอั๋นกับคนจีนกันนะครับ
ครับ
นี่ครับ ครั้งแรกเลยครับ ตอนนี้คุณอั๋นกำลังจะถูกเปิด ผมด้านข้าง
ไม่นะ
ฮะ
เขาหลอกผมมาดูสระว่ายน้ำครับ
ใช่ แล้วก็ตอนนี้เราจะถ่ายก่อนก่อนจะโกนนะครับ เดี๋ยวจากนี้เราจะมีขบวนแห่นาคข้างหน้าห้องนะฮะ ก็เตรียมถือต้นกล้วยต้นอ้อยกันนะที่เหลือนะครับ
เฮ้ยตัดดีอยู่
เอ้ยใช้ได้ฝีมือ
โดนตัดออกมา
เขาอาจจะเป็นมีวรยุทธ์ขั้นสูง
可都可以来。
哦，好。
ถามให้หน่อยดิว่าเคยโกนผมเปล่า <laughs> อย่าเลยเดี๋ยวหลุด
你你们的同胞，
ตอนนี้มาดูทีมกำลังใจกันนะครับ นี่ครับ
我不会说泰语。
คือเราก็ไม่รู้ว่าสนุกอะไรหรอกนะ <laughs> มาดูคนตัดผมเนี่ยแต่มันสนุกจริงๆ
ทุกคนคือมาแบบว่า
ครั้งแรกที่เราดูคนตัดผมแล้วสนุกที่สุดในโลกเลยครับ
หมายถึงว่าเขาเขาเรียนต่อด้านตัดผมเหรอครับ
ปกติมันจะเป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก
你们泰国泰国也有公务员是吧？
นี่
对，有的。
对，他去泰国当公务员了。
ครับ ผู้อาวุโสท่านนี้ท่านเรียนตัดผมตั้งแต่ปริญญาตรีนะครับ
我们两个还有微信呢。
ผ่านปอโทมาด้วย
哦
จบเอกด้านตัดผมเลยนะฮะ
他还邀请我去泰国，他在曼谷。
哦，曼谷。
ครับ อันนี้เป็นหัวแรกของคนไทยนะครับ
嗯。
เป็นลูกพระหลานเธอหรือเปล่า
อืม
哎，是在曼谷吗？
ไม่ก็เป็นเตรียมทุนไง
应该是。
เตรียมทุน
有有有的。
还有什么？
ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่ากลับไปจะหูครบไหม
嗯，好多
哦哦
十几个。
เออ ประกันเรา cover หูป่ะ เออ ช่างไม่เป็นไร เดี๋ยวก็รู้ครับ
男男孩子有富贵，
哎呀，对对，
เดี๋ยว
银行。
名字哦，银行有，
เดี๋ยวเราจะมี จะมีหูคุณอั๋นมาบังตรงเนี้ย
银行好几年了，就是有点胖胖头头发卷卷的
นี่คือหูของนายอั๋น คนไทย
对，他就在我在我这做头发，他的颜色还有微信。
那个。哦哦，真好呀。
嗯，他们好，他们也好多人。
嗯嗯嗯，
ราคาต่างกันเยอะไหมครับ
他都回家参加工作好久，
น้องราคา
今年毕业了，硕士毕业的。
很少。嗯，以前的时候他总来剪这种齐发。
哦哦哦哦，现在他头发可长了。
嗯。啊，我好久没看了，都有两三年没看，两三年没看到他了。
ยุ่งมั้ง
嗯
小姑娘有三四个吧，他们一一起来。
กูลอง
回头你告诉他，我现在在这儿呢，原来的天龙美发。
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
อ้าวแต่เราไม่มี barber เนี่ย
ถ้าจะดูแล น้องๆก็ได้นะไม่ต้อง
เอาละครับ เฮ้ย ผมเชียร์เบอร์สี่
เบอร์สอง เบอร์สองเบอร์สอง
เบอร์สี่เบอร์สี่กางเกงนอนตัว secret ตัว secret เพิ่งลุกมาจากเตียง น่าจะวิ่งไม้สุดท้ายจะได้มันๆ
ความเรียบร้อย แล้วทำไมเขาต้องมายืนระวังด้วยเนี่ย
นึกว่าเขาจะมารวบผม
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาพานักศึกษามาดูพื้นที่ตรงแถวๆบริเวณมหาวิทยาลัยนะครับ เพื่อให้นักศึกษาสามารถ enjoy กับชีวิต
เนี่ยที่น้องบอก
หลังเลิกงานได้
เหมือนที่น้องบอก แต่จะลองสักตัวไหม คนสิบสิบสิบห้า เชื่อลูกรักอะ
ข้างในแปลว่าอะไรวะ
ต้องลอง
ข้างในมันมีอะไรเนี่ยต้องบอกว่าเป็นถั่วแดงเกาเหลา
แป้ง ห้าคน
มีภาพเป็นใส่ยกภาพไหมอะไรพวก
ออกออกมาเป็นคำสั่ง สรุปเราไปรอเขา
ผมกลัวเขาไม่ผมกลัวเขาปิดประตูข้าวถึงไหมอ๋อมีวีซ่านี่ราชการ ใช่ปะ นั่นแหละ
เสื้อตัวสอง
ห้า ห้า
สิบห้า นี่น่าจะเป็นทางออกว่ะ
寒啊，不喜热的动物，所以它都会在凉快的地方待着。
ว่ามันเป็นรอยเพราะว่าให้อาหารนั่นแหละ มันก็ปีนขึ้นมาตะกุย ที่มันพุ่งมาข้างหลังนะครับ
เขามาแล้วครับเขามาแล้วครับ อ้าว
หิวอิ่มอิ่มจริง
别往回拿啊！一拿老虎就不愿意来了，本身它就怕热。
ไปนะ
上这儿来了呢？
弄弄夹子给它点声音。
弄夹子。
等会儿呢，他没完呢。
你得放肉，你那空夹子，你没有肉，它能上来吗？对，你得放肉啊！你没有肉，它是不来的。放肉一定要放肉。
หมาจานเลยอ่ะ น่ารักเหมือนหมาจานเลยอะ
这一只老虎，它就能吃八十斤的肉呢。我们每天每只老虎都要喂上二十斤的肉，你们喂的都是它的零食，喂的每一块都是给老虎做的贡献。
เขาขูดหินปูนครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ โอ้เราสามารถยื่นกรรไกรเข้าไปได้นะ มีกระจก
มันมันไม่เหมือนเสือที่เราเคยเจอว่ามันใหญ่
这个这个它那啥，
那大爪子。
你看这多机灵！哎呀妈，看一穿就抢走了，那哎呀！
โอ้
这个
อาจารย์แนนจะลูบคางให้ได้ครับอาจารย์แนนจะลูบคางให้ได้ การลูบคาง
好了，这边请过，请坐，坐好了。
这个大呀！
หมดแล้ว ทำไมคอนเทนต์สั้นจัง เดี๋ยวตัวนี้นะครับเราจะให้อาหารมัน เฮ้ยอาจารย์มาแล้ว เอ๊ เอ๊
出租车，我们将竭诚为您服务，恳请监督。
到达目的地。
我知道
直行过当前红绿灯，随后内支付。
ร้อนตายมั้งเนี่ย อืม
ฮะ
พอแล้วบอกนะถอย
เดี๋ยวดู คิดนะครับ ถ่ายรูปไหมพี่ จานถ่ายรูปไหม
禁禁闭街区，严禁使用环保。
หนึ่งยี่สิบห้าดีกว่า
เนี่ยพี่ ร้านรัสเซีย เพราะว่าถ่ายอะไร
ทำไมดูในรูปมันสวยวะ เอ้าผม นี่อะไรเนี่ย
来一份不要虾。
客气，这是按份的，一份里面都有一个，六个，两排是一份。
就不要虾可以吗？不可以，有一个ตัวนึงก็ได้ 嗯，那来吧，来来来，
好嘞。
มันไม่เหมือนกัน
อ่า นี่ของเราอยากหาเรื่องแปลก
ดมผมยังไม่ได้กินอะไรเลยจมูกผมตายมาตั้งแต่
เห็ดย่างกับกับมะเขือ
ๆที่ไหนที่ไหน
ผมว่าตามนี้ก็มีแหละ
ไข่ชะอม
นี่
โอเค
เหมือนที่โรงแรมอ่ะอ๋ออันนี้ทำ
เท่าไหร่ตีราคาหน่อย
ขายคืนสองร้อยได้ปะ ขายคืนสองร้อย
ว้าว แต่ละอย่าง
ที่เขามาดูเราว่าเจ้
ว่านี่สวยยี่ห้าหยวน
ตัวคมปะตัวมันคม
มีมี เอ อาร์ หรือเปล่า
มี เอ อาร์ ไหม
พวกนี้ไปโดนหลอกกันมาซื้อของ
ขึ้นมาเท่าไหร่
ร้อย
ไม่แต่ว่าที่นี่มันเป็นแบบของมหาลัยเลยนะ ไม่ใช่ว่าเป็นแค่
แล้วก็คนที่เรารู้จักกันมากที่สุดน่าจะเป็นท่านเหมาเจ๋อตงเนาะ แล้วก็ท่านโจวเอินไหล ซึ่งห้าท่านเนี้ยค่ะก็เป็นผู้สถาปนามหาวิทยาลัยของเรานะคะ
ร้าน
在十月
ในเวลาว่างๆนะครับแล้วเขาก็เช่าจักรยานขี่เล่นนะฮะ ราคาสองหยวนก็จะได้ประมาณสิบห้านาทีครับ มีเพลงประกอบด้วยฮะ ฮะ ตามกลับก่อนเลยไหมฮะ ยอกยอก ดูเพลิน บายครับ ก็จะไปไหน เขาไม่หยุดให้คนข้ามเลยนะ เขาถือว่าเขาเลี้ยว
ปล่อยแม่งเลยไหม นี่วิดีโออยู่ปะ
ใช่ฮะ
โอ้โหขอโทษครับ
เรียบร้อย ว้าวหิมะตกแล้ว
พุทธเจ้าเหรอมั้ง โอ้
บ้านลุงยังกินไม่หมดอ่ะ บ้านลุงยังต้องห่อ ไทยวรยุทธ์ เอ อ